สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแชร์เทคนิคการเรียนออนไลน์ที่บ้านยังไงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วไม่รู้สึกง่วงหรือว่า เราจะมีเทคนิคอะไรมาฝากทุกคนนะคะ เพราะเราก็เคยเป็นเนาะแบบ มันขี้เกียจเข้าแล้วก็ไม่เข้าเลย พอไม่เข้าเลยก็ไม่มีคะแนนค่ะทุกคน ก็คือเราก็จะไปแชร์เทคนิคกันนะคะว่าแบบเราทำยังไงบ้าง และเราก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นมากๆค่ะ หลังจาก1อาทิตย์ที่เราลองทำนี้แล้ว ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยคือ การเตรียมตัวเองให้พร้อมค่ะทุกคน หรือว่า สมมติเราตื่นนอนมาอย่างเงี้ย เราต้องทำตัวให้ active แล้วก็แบบมีชีวิตชีวาเนาะ อย่างเช่น ไปกินข้าวไปอาบน้ำก่อนที่จะมาเรียนออนไลน์ค่ะทุกคน เพราะว่าการที่เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าเนี่ยมันทำให้ มันไม่ง่วงระหว่างเรียนเนาะ ก็อยากให้ทุกคนไปอาบน้ำกินข้าวหรือทำอะไรทาสกินแคร์ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนจะมาค่ะ ไปต่อข้อที่2กันเลย ข้อ2 คือการจัดสภาพแวดล้อมให้น่าเรียนค่ะทุกคน อย่างเช่นการ ไปหา location ในการเรียนค่ะทุกคน คือการเรียนเนี่ยเราต้องหาที่ที่ทำให้เรามีสมาธิในการเรียนเนาะ และก็ต้องเป็นที่ที่ปลอดโปร่งโล่ง ไม่อึดอัดนะคะ ไม่งั้นเราเนี่ยจะสมองตันเนาะ และก็การจัดโต๊ะเรียนให้น่าเรียนเนี่ยก็มันก็มีหลายอย่างอย่างเช่น เราก็จะจัดหนังสือไว้ทางซ้าย แล้วก็มีของอยู่ทางขวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยหยิบจับได้ง่ายขึ้นเนาะระหว่างเรียน ก็ไปดูกันต่อเลยข้อที่3 3ค่ะทุกคนคือการจัดตารางเวลาให้เป็นเนาะว่าเราจะทำอะไรตอนไหนยังไง คืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ แล้วแต่บุคคลมากๆว่าจะจัดกันยังไงเนาะ อันนี้เราก็ไม่สามารถฟิกได้ว่าอ๋อคนนี้ต้องจัดนี้ คนนี้ต้องจัดนี้ เพราะว่ามันเป็นตารางเวลาของตัวเอง เราต้องหาที่มันเหมาะกับตัวเองมากที่สุดเพื่อที่จะ ทำให้เราทำได้นะคะ ทุกคนก็ลองปรับไปเรื่อยๆเนาะ เอาของเราไปปรับใช้เนี่ย ก็อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยมี แนวคิดการทำมากขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยทำตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ที่4ค่ะทุกคนคือการจดเลคเชอร์ตอนเรียนเนาะ อันนี้ก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยจดเลคเชอร์ตอนเรียนนะคะ มันทำให้เราเนี่ย จำเนื้อหาที่ครูพูดได้มากขึ้นเนาะ ก็คือฟังครูแล้วก็จดเลย หรือถ้าใครเนี่ยถนัดเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะอัดเสียงก็อัดไปเลยค่ะทุกคน แล้วก็สำหรับเราเนี่ยถ้าเราง่วงหรือว่าอะไรเนี่ย เราก็จะ หาขนมมากินค่ะทุกคน เนาะ แล้วก็ เราไม่อยากให้ทุกคนนอนเรียนนะคะ เพราะว่าถ้านอนเรียนเนี่ยมันทำให้เราแบบ นอนไปเลย นอน นั่นแหละ ทุกคนก็ไม่อยากให้นอนเรียนกันนะคะ แล้วก็เราก็จะไปต่อกันข้อต่อไปเลย คือเราก็จะไม่ได้แล้วมันข้อเท่าไหร่แต่ว่าไปต่อกันข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อ 5 ค่ะทุกคนคือการพักเบรกเนาะซึ่งข้อนี้หลายๆคนก็คงจะชอบรวมถึงเราด้วย ก็คือตอนที่พักเบรกเนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยทำสิ่งที่ตัวเองชอบใครอยากกินก็กินค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวอ้วนหรือว่าใครอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นใครอยากเล่นเกมใครอยากอ่านนิยายใครอยากแต่งนิยายหรือว่าใครอยาก ไปดูหนังหรือว่าอะไรเนี่ยทำให้เต็มที่เลยค่ะช่วงพักเบรกคือช่วงที่เราพักสมองเนาะทำให้เรารู้สึก positive กับการเรียนมากขึ้นค่ะ แล้วก็ไปต่อกันข้อที่ 6 ใช่ไหมข้อที่ 6 แหละเราจำได้ว่าข้อที่ 6 ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 กันเลยนะคะ ก็คือข้อที่ 6 เนี่ยเราอยากให้ทุกคนเจียดเวลาสัก 30 ถึง 45 นาทีเนี่ยมาทบทวนบทเรียนหรือว่าทำการบ้านกันค่ะทุกคน คือเราอยากให้ทุกคนเนี่ยทำการบ้านช่วงนี้เพราะว่าถ้าเราหลังกินข้าวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันจะทำให้เราเนี่ย จำบทเรียนไม่ได้แล้วมันก็จะรื้อฟื้นยากอะเนาะก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยทบทวนสิ่งที่เราจดมาว่าเราจดอะไรไปบ้างเนาะแล้วก็มาแก้ไขที่แบบมันผิด หรือว่าถ้าจะหาแบบวิดีโอความรู้ดูก็หาเลยค่ะทุกคนที่มันประกอบการสอนแล้วมันทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นค่ะ ไปต่อกันข้อสุดท้ายเลย ข้อ 7 ค่ะทุกคน ข้อนี้นะคะคือการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเนาะเพื่อที่จะให้แบบสมองเนี่ยเราทำงานได้อย่างแบบมีประสิทธิภาพในตอนตื่นนอนนะเนาะเราก็ต้อง อยากให้นอน 7-8 ชั่วโมงขึ้นไปเนาะอย่าน้อยกว่า 6 ชั่วโมงเลยนี่ขอเลยว่าแบบ นอน 4-5 ชั่วโมงมันไม่ดี <laughs> ก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดใสนะคะ ตอนเช้าก็ นั่นแหละค่ะ อยากให้ทุกคนนอนเร็วๆเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการเรียนออนไลน์ที่บ้านยังไงให้เข้าใจเนาะก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันของตัวเองเนาะและอยากให้ทุกคนทำไปพร้อมๆกับเราค่ะทุกคน แล้วก็เราเนี่ยอยากจะขอให้ทุกคนไม่เครียดกับการเรียนออนไลน์เนาะเรารู้ว่ามันเหนื่อยมากเพราะว่า มันก็คงจะได้ความรู้ไม่เต็มที่แหละ แต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ความรู้กันนะคะ ก็สู้ๆนะคะ ทุกคนทุกคนทำได้ทุกคนเก่งเรารู้ ก็ ไม่มีอะไรแล้วก็อยากบอกว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะทุกคนก็ ในช่องเราเนี่ยจะมีอะไรให้ดูอีกเยอะแยะมากมาย ก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ